มาเคารพบูชารูปปั้นด้านบนไหมด้วยโจร ต้องนี่อืมแทนความเคารพถ้าเขาเคารพแด่รูปปั้นอ่ารูปปั้นแจ็คเดอะริปเปอร์ผู้เกรียงไกร
ได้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  เราเราต้องทำแสดงความเคารพอย่างนับถือสิวะ
นับถือที่เฮ้ยอันนี้นับถือที่สุดแล้วนะนับถือที่สุดแล้ว
กลับไหว้
ขับบ้าน อ่ะเออเอ็งว่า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 เดี๋ยวเขย่ารอบที่หนึ่งเขย่ารอบที่สองเขย่ารอบที่สาม
ไหว้ไหว้สามครั้ง
ตบรอบที่หนึ่งตบตบรอบที่สองตบรอบที่สาม ตบ ตบให้ครบสามรอบตบตบให้ตบตูดให้ครบสามรอบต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 บ เปลี่ยนเป็นโจรมาช่วยดิลองลองเปลี่ยนเป็นโจรดิจากแบบเคารพเคารพแบบสองคนเลยเออเคารพสองคนเลยเคารพแบบเกรียงไกรทั้งสองคน
เราก็ได้เหรอ เคารพเคารพมากๆเลย
ให้แบบน้ำตาไหลน้ำเต็น้ำน้ำตาไหลขอแบบส่งพระจันทร์ เชี่ยดีจังเลย ดีเนาะ
ทำอะไรวะเนี่ยทุเรศทุลัง
ขออนุญาตขออนุญาตอ่า ย้อนความหลังไปเมื่อปีสองพันสิบแปด
อะไร อะไรวะ ไปดูดีกว่า
ต้องเปิดเพลงนี้เคารพอือหือ อือหือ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 โอ้โหเคารพแด่ท่านแจ็คผู้เกรียงไกรแด่แด่เดอะริปเปอร์ผู้เกรียงไกรณศตวรรษที่สิบแปดถวายพรถวายพรแจ็คเดี๋ยวนี้ถวาย ถวาย เปิดเพลงถวายเนี่ยอุตส่าห์เปิดเพลงถวายเนี่ยอุตส่าห์เปิดเพลงถวายโอ้โหเปิดเพลงถวาย เนี่ยเนี่ยที่เคยผ่านพบเนี่ย มันร้องไงวะนึงนะร้องไงวะมีลิฟต์ป่ะวะ ช่างแม่งอะ จากคืนนั้นอ่ะหากขณะนี้ความจริงคืนคืนหนีไม่พบคืนคืนนี้ไม่พบ
จากคืนนั้น
อะไรวะก็
วันที่เราเลือกไม่เนื้อไม่จู
อะไรวะภายในศิลปะที่ที่มันที่แตกแต้มสีสันให้มันแดงฉานซูมซูมไปที่ตูดโจรซูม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 ไม่ได้โอ้เกมกาก ซูมซูม เนี่ยเอาให้ตายเอาให้ตายเออตายหูตายจนก้นสั่นเลยอย่าบังเลยตายก้นสั่นถึงก้นสั่นเลยวะตายแล้วก้นสั่นอือหืออือหืออือตายจริงด้วยหือตายเลย ตายตายอย่าบังสิ อย่าเดินมาบังสิแจ็คโอ้ยแจ็คตัวปลอมอย่าเดินมาบังแจ็คตัวจริงคนนี้ อะไรวะ
หัวเราะ หัวเราะหัวเราะอะไรเป็นอะไรบ้าแล้วเหรอ
เนี่ยเปลี่ยนจากไปผู้การที่ไฉสร้างสีสันแด่แจ็คผู้เกรียงไกรจิตรกรรมของฆาตกรของมาตกรดิ ที่สังหารที่สังหารชีวิตยามรัตติกาลโหเก่งสุดๆไปเลยพี่แจ็คพี่แจ็คเก่งมากสังหารสตรียามรัตติกาลนี่คืนนี้แกต้องตายฮะอะไรทำอะไร
อยากเป็นไอ้เนี่ย กูเป็นผู้ลบหลู่กูจะต่อย
อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยนี่
ผู้ลบหลู่
ลบหลู่มึงลบหลู่เดี๋ยวต่อยมึงลบหลู่
ลบหลู่ลบหลู่
มึงลบหลู่ลบหลู่ไม่ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อนลบหลู่ลบหลู่ลบนึงนะถ้าต่อยเขามึงลบหลู่มึงลบหลู่มึงนึงนะไม่ไม่ skin skin นี้ไม่เท่
หลู่ ต่อยแม่เออ ต่อย
skin นี้ไม่เท่รอ roleplay นึง โอเคมึงต่อยพี่ไหมกูตาแดงกูโกรธแล้วโกรธมากๆเลยมันโกรธโกรธโกรธมึงโกรธกูตาแดง
ต่อย มึงโกรธแล้วมึงโกรธแล้วมึงโกรธแล้ว มึงโกรธแล้ว
โกรธแล้วตาแดงโกรธแล้วตาแดง
โกรธแล้ว ต่อยมึงต่อยต่อยท่าเดียวกันมึงหันหน้าทางนี้ดิ
โกรธไม่ไหวโกรธ หันที่โกรธแล้วเนี่ยโกรธแล้วเนี่ยโกรธแล้วเนี่ยโกรธโกรธโกรธว่ามึงตาแดงมึงบังอาจลบหลู่มันอาจลบหลู่ศาสนาแจ็คมันโดน
อะไรเนี่ยมึงต่อยแล้วปล่อยทำไมมึงต่อยต้นไม้ทำไม
ไม่ได้ต่อยต้นไม้มึงเห็นบั๊กเหรอ
มึงต่อยต้นไม้ทำไม
บั๊กเหรอเอาเอา
เอาหมอมันเต้นให้ดูเฉยเลย
หายยัง หายยัง
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาต่อยกันมาต่อยเฮียหมอมาจากไหนผู้หญิงก็ต่อยเฮียมึงพูดแบบรับหลู่ลบหลู่ต่อยต่อยต่อยเฮียมึงต่อยผู้หญิงกันไปช่างมันเถอะเราเลิกต่อยกันเถอะนะอีฟเรามาต่อยเราต่อยเอมิลี่ดีกว่า
มากับหญิงมากับหญิงมากับหญิง
มันก็ยิง
อืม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 
ต่อยด้วยต่อยต่อยนี่ต่อยไม่รู้ต่อยเฮียอะไรไม่ต่อยกระโปรงต่อยต่อย
กูต่อยแล้วกูต่อยมาดีกว่า
อ้าวทำอะไร เฮ้ยง้างหมัดง้างหมัดแสลงเลยเฮียมันง้างหมัดต่อยอากาศอากาศเจ็บปวดร้องโอ๊ยกรี๊ด
นี่เตะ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 
ไม่มีท่าเต้นมีแต่ท่าปลาเกลือเอาปลาเกลือนั่นแหละเกลือมึงอะปลาใส่หน้ามึงอยู่ที่ หลุยถ้วยพอพอพอ
มาจากไหนวะเนี่ย
อะไรอะโอ้ยที่มันจะใส่เลยไม่สนละถวายถวายถวายแต่รูปปั้นต่อละนี่นี่จมูกแดงด้วยนี่คือ skin เอาไว้แบบเป็นแบบนักบวชเนี่ยนักบวชของแจ็คเดอะริปเปอร์ห้องมาทำไมเนี่ยโอ้ยกำลังจะถวายเลยโถ่
เขามาต่อยในเกมไหม
หาทำไอ้เหี้ย